หวานเวอร์ พลอย เฌอมาลย์ รีวิวความรักโต้ง ทูพี ลั่นดีกว่าอยู่คนเดียว มีรักที่ดีดีกว่าไม่มี หวานแบบไม่มีพักเลยค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์ กับหวานใจแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพี ที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ออกมาเสมอ แต่ละช็อตทำเอาคนโสดตายเรียบเลยค่ะ ล่าสุดพลอยมาร่วมงาน Michael Kors เปิดตัว Holiday Collection 2023 ที่ไอคอนสยามหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์สื่อถึงเรื่องความรัก งานนี้บอกเลยว่าให้สัมภาษณ์ไปก็เขินไป แถมยังลั่นอีกว่ามีแฟนยังดีกว่าอยู่คนเดียว ปีใหม่แผนพักผ่อนยังไงบ้าง จริงๆเหมือนทุกปีไม่ได้แผนอะไรเลย ปล่อยไปตามเวลา มีไปกินข้าวบ้านเพื่อนบ้านนู้นบ้านนี้ โต้งมีคอนเสิร์ตไปกับพี่นานาไปแคมป์ จริงๆปีใหม่อยากอยู่บ้าน แต่ว่าโต้งเขาคงไม่อยากอยู่บ้านก็ไปกับเขา หลังปีใหม่ค่อยว่ากันอีกทีจะปล่อยแบบสบายๆ ไม่มีแผนมากกว่า ชีวิตปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เป็นปีที่คาดไม่ถึงเหมือนกันค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องงาน เรื่องชีวิต เดี๋ยวป่วยย้ายบ้าน รถพังต้องซื้อใหม่ มันมีดีเทลจุกจิก แต่ว่าเราก็ตั้งรับและรับมือกับมันได้ค่อนข้างโอเค ชีวิตปีนี้ค่อนข้าง rock and roll นิดนึง ความรักปีนี้ถือว่าพุ่งสุดเลยไหม ก็ประมาณนึง มีรักที่ดีดีกว่าไม่มีรักเลย ยังมีมันก็ดีดีกว่าอยู่คนเดียว พูดถึงเรื่องความรักก็ยังดูเขินเหมือนเดิม เขินเองอะไรเองก็เป็นปีที่ดีค่ะโดยรวม เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ อย่างไรก็ขอให้ฉลองปีใหม่อย่างแฮปปี้นะคะ